มีขีดจำกัด ในเมื่อพวกคุณก็สามารถด่าแซะว่าเขาได้ ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะออกมาพูดมาตั้งคำถามได้เหมือนกัน ทำไมจะต้องแจ๊ดเป็นคนผิด แล้วทำไมไอคนที่มันนั่งพูดแซะเพื่อนแล้วชักจูงให้ FC ออกมาด่าเพื่อนมาด่าแจ๊ดเนี่ยไม่ผิดเหรอ พวกคุณเอาไว้ตรงหิ้งใช่ไหม งั้นพวกคุณก็ไปกราบไปไหว้เหมือนเขาเป็นพระพุทธรูปไปเลยสิ ถ้าพวกคุณจะทำอย่างนั้น คนเรามันก็มีจิตหัวจิตหัวใจเหมือนกัน ไม่ใช่มีหัวจิตหัวใจแต่ลูกสาวคุณ อย่ามาใช้คำพูดว่าไอ้ผู้สูญเสียไม่เคยเป็นละลานใคร ไม่เคยค่ะ แต่พูดประชดแดกดันคนน่ะที่สุดเป็นที่หนึ่ง พวกคุณต้องมีเหตุและผลในการทำคอนเทนต์ด้วย ไม่ใช่ว่าคอนเทนต์ที่ทำไปแล้วเพื่อความสะใจแต่ทำให้คนคนหนึ่งโดนด่าโดนว่า พวกคุณรับผิดชอบชีวิตเขาไหม พวกคุณรับผิดชอบความรู้สึกของเขาไหม ไอคนที่มานั่งด่านั่งว่าไม่รู้เหตุรู้ผลอะไรในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ขอให้กูได้ด่าอย่างเดียว ขอให้กูได้ตำหนิอย่างเดียว มันถูกต้องแล้วเหรอ การทำคอนเทนต์คุณต้องมีเหตุและผลด้วย ไม่ใช่ว่าคุณอยู่เคียงข้างใครเขาถูกทุกเรื่อง แต่คุณต้องดูว่าสิ่งที่ใครอะไรที่เขาทำผิด ตักเตือนแนะนำสิคะ ถ้าคุณตักเตือนไม่ได้ คุณก็ต้องรู้แล้วว่าคนคนนั้นคุณตักเตือนไม่ได้ แต่คุณจะเอาคอนเทนต์ที่สิ่งที่คุณทำมาตักเตือนคนอื่น ทำให้คนอื่นผิด แต่คนที่อยู่เคียงข้างเนี่ยเขาไม่ผิดเลยเหรอ ในสิ่งที่เขาทำ เพราะเหตุผลอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาเป็นผู้สูญเสีย เพราะลูกเขาเสียชีวิต เขาก็เลยเอาเกราะป้องกันการสูญเสียการตายของลูกเขามาเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเอง แต่ทุกอย่างมันไม่ได้ถูกไปซะทุกเรื่อง คุณก็ต้องคิดให้ดีด้วย การที่คนเราจะคบกัน รู้จักกัน มันต้องแนะนำกันได้ มันต้องตักเตือนกันได้ในสิ่งที่ในการที่เดินทางให้ถูกต้อง ไม่ใช่ว่าไม่ตักเตือน แต่ยังไปชี้นำชี้แนะไปเข้าข้างในทางที่ผิด ฉันว่าพวกคุณทำผิดมาก พวกคุณเดินทางชี้นำชี้แนะในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง ถ้าขอถามเลย หลายๆคนน่ะที่เห็นไม่ต้องเอาเคสอื่น เอาเคสของแจ๊ดเนี่ยผู้ช่วยแจ๊ดเนี่ย มีใครที่จะกล้าไปบอกผู้หญิงคนนั้นว่าขอโทษเพื่อนซะ เพราะว่าเพื่อนมันไม่ได้ผิดมันทำตามหน้าที่ มีใครกล้าไหม ฉันอยากจะรู้หน่อย อยากจะเห็นว่าคนคนนั้นน่ะกล้าพูดไหมว่าสิ่งที่สาวิตรีทำไม่ถูกต้อง อันนี้แยกเป็นเคสนะคะ ดิฉันจะพูดแต่เรื่องเคสของแจ๊สเท่านั้น เรื่องอื่นดิฉันไม่สนใจ ไม่ได้พูดต่อ ฉันจะเอาเคสนี้เพราะว่าตัวอย่างนี้พวกคุณทำผิด พวกคุณจะทำให้คนคนหนึ่งผิดให้ได้ ทั้งๆที่อีกคนหนึ่งเป็นคนผิด ฉันขอถามพวกคุณหน่อยว่าพวกคุณทำถูกไหม ขอถามป้ายาหน่อย การที่แจ๊สมันไปเที่ยว มันโพสต์ลงในสตอรี่ โพสต์ในชุมชนเพื่อให้ FC เห็นอ่าน แจ๊สมันทำผิดตรงไหน แล้วมันไปกระทบกระเทือนหัวใจใครหรือเปล่า แจ๊สมันไม่มีสิทธิ์ไปเที่ยวเลยเหรอ แจ๊สมันไม่มีสิทธิ์ที่จะมีผู้ใหญ่ใจดีพามันไปเที่ยวเลยเหรอ ขอถามหน่อย เราไม่ได้มานั่งเป็นศัตรูกันนะ แต่เราพูดด้วยความเป็นผู้ใหญ่ที่มีเหตุและผลในการทำคอนเทนต์ของพวกคุณ ในเมื่อลูกสาวคุณทำความผิดในการที่ออกมาแซะเพื่อนมาน้อยใจเพื่อนหน้าบ้านเนี่ย ทำให้ FC ออกมาด่าเพื่อน คุณว่าลูกสาวคุณทำถูกไหม แต่การที่แจ๊สมันจะน้อยใจในสิ่งที่มันโดน มันทำผิดเหรอ อดมาโดนแล้วมิดอีหลี ออกมั่งก็ดีเนาะ เออ ใช่ไหม แจ๊สมันผิดตรงไหน นี่คือคำถามที่ดิฉันตั้งคำถามไปหาพวกคุณหลายๆ คนที่พยายามตอนนี้ด่าน้องเขาเสียหายๆ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ